โอเคครับตอบคำถามนี้นะครับแล้วร้อยไหมจมูกนะครับอันตรายไหมนะครับการร้อยไหมจมูกนะครับข้อดีก็มีเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือ สามารถทำได้ง่ายนะครับสามารถทำได้ง่ายนะครับไม่พักฟื้นน้อยนะครับแต่ข้อเสียกลับจะเยอะกว่าข้อดีค่อนข้างเยอะนะครับภาวะแทรกซ้อนจากการร้อยไหมจมูกนะครับเขียวบวมช้ำติดเชื้อเป็นผังผืดได้นะครับนะแล้วก็ข้อเสียข้อหนึ่งเวลาเราจะเปลี่ยนมาเป็นการเสริมจมูกเนี่ยครับมันจะต้องผ่าตัดเลาะเอาผังผืดเก่าแล้วก็เอาเส้นไหมเก่าออกนะครับไหมเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้สามารถที่จะสลายไปได้หมดนะครับ แล้วก็ปัญหาของการร้อยไหมจมูกนะครับนอกจากการเขียวบวมช้ำติดเชื้อนะครับเป็นผังผืดต้องเลาะออกเวลาจะเปลี่ยนมาเสริมแล้วเนี่ยครับ การร้อยไหมจมูกเองเนี่ยมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาของจมูกไปซะทั้งหมดเหมือนที่เขาโฆษณากันนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการร้อยไหมจมูกก็คือเขาแค่ร้อยเส้นไหมเข้ามานะครับให้มันมาเรียงให้มาเรียงตัวเยอะๆแถวนี้นะครับเพื่อให้มันบีบจมูกเนื้อจมูกให้มันดูเป็นสันขึ้นมาอย่างนี้ นะครับจากที่มันป้านๆเนาะเวลาร้อยเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเอาไหมมาเรียงเรียงเรียงกันนะครับให้ดูมีสันขึ้นนะครับเนาะแต่มันก็แก้ไขได้ไม่ทุกอย่างนะครับนะแล้วอีกเวลานานๆไปเนี่ยการร้อยไหมจมูกก็ไม่ได้ทำให้จมูกดูเป็นคมสันคมขึ้นนะครับแล้วอย่างที่เขาบอกว่าร้อยไหมแล้วดีดปลายจมูกดีดปลายจมูกนะครับมันก็อยู่ได้แป๊บเดียวนะครับไม่กี่วันก็ร่วงหมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นพวกการร้อยไหมจมูกนะครับ1ภาวะแทรกซ้อนและปัญหาเนี่ยมากกว่าการเสริมจมูกซะอีกแล้วก็ไม่ได้ทำให้จมูกสวยอย่างที่เขาโฆษณากันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริมให้โด่งหรือการดีดปลายจมูกไม่ได้ทำให้เกิดอย่างนั้นขึ้นนะครับขนาดเราเสริมจมูกเลยเนี่ยนะครับ มันก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ได้ทุกปัญหาเลยบางทีเราเสริมไปผ่านไปหลายปีปลายจมูกยัง drop ลงได้ขนาดอันนั้นคือเสริมเลยแล้วร้อยไหมล่ะครับมันจะแก้ได้อย่างนั้นจริงๆเหรอนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฆษณาเกินจริงซะมากกว่านะครับข้อดีข้อเดียวของการร้อยไหมก็คิดว่ามันคงเป็นหัตถการที่ทำได้ง่ายไม่ซับซ้อนอะไรนะครับแล้วก็ทำไปวันสองวันบวมแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวดูเหมือนจะมีสันแต่นั้นมันก็เหมือนการหลอกลวงตัวเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณหมอที่มีความรู้ความสามารถจริงๆนะครับก็จะไม่ค่อยแนะนำให้คนไข้ร้อยไหมจมูกหรอกนะครับนอกจากเพื่อหวังผลยอดขายถึงจะแนะนำกันนะครับนะเพราะจริงๆมันก็ตรงไปตรงมาครับนะแต่ว่าถ้าโอเคถ้าคนไข้ชอบคนไข้สนใจ ก็ทำได้นะครับผมก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าก็ถือว่าเราก็บอกแล้วนะทั้งข้อดีและข้อเสียคนไข้ที่เหลือก็ไปตัดสินใจเอาเองนะครับแต่ผม confirm นะครับว่าข้อดีของการร้อยไหมจมูกน้อยกว่าข้อเสียเยอะครับเนาะแล้วก็จะก่อปัญหาทีหลังได้เช่นกันครับผม